ค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มาถ่ายวิว บรรยากาศนะคะ เราเห็นนกบิน นกเป็ดน้ำบินเต็มเลยนะคะเพื่อน หยิบกล้องมาถ่ายหายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนู่นที่มองไปเห็นทิวเขานะคะเพื่อน เรามาเดินมาชมจุดชมวิวตรงนี้นะคะ ออกมาจากสถานีตำรวจนะคะ FC เดินเลาะคลองมานะคะ มองไปนู่นนะคะ ก็จะเห็นเทือกเขาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็มา เห็นนก เป็ดน้ำบินเต็มเลยนะคะ แต่ไม่เห็นนกลอยน้ำ มาเดินลองเดินมานะคะ ชมบรรยากาศ ซีเห็นไหมคะฝั่งนู้นนู่นจะเป็นภูเขานะคะ เห็นไหมคะซีโน่น มองเห็นทิวเขานู่นอยู่ลำไรนะคะ หลังสถานีตำรวจมานะคะเขาก็จะทำถนนแล้วก็มีคลองนะคะ เราก็ มาเดิน ออกกำลังกายนะคะเขาคงทำไว้เป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ก็จะชมบรรยากาศดอกหญ้านะคะ FC มองเห็นแต่ทิวเขาอยู่ลำไร แต่ว่า อยู่ไกลมากนะคะ ก็จะเป็นดอกหญ้า ดอกหญ้าแฝก หญ้าแผก นะคะ เขากันน้ำซอเขาก็จะปลูกหญ้าแพรกนะคะ ไว้ในคันคูนะคะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นดอกเขานะคะ นู่น ชมบรรยากาศดอกหญ้านะคะ เราเห็นนกบินเต็มนะคะเพื่อน แต่ว่าเรา มานกบินละดูนกหายหมดละนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปฝั่งนี้นะคะ นี่สิ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปฝั่งนี้นะคะ นะคะ เนี่ยตรงที่เรามา ค่ะเพื่อนๆเรามา จากสุรินทร์มาเรายังมาเห็นดอกมันปลาที่ภูสิงห์นะคะเพื่อน นี่ ดอกมันปลา สุรินทร์หล่นหมดแล้วนะคะ คงเหลือต้นนี้มั้ง มีอยู่ทั่วทิศเหมือนกันนะคะ ดอกกันเกลานะคะดอกไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ นี่ก็ยังมีอยู่ที่ ภูสิงห์ศรีสะเกษนะคะกำลังสวยนี่ก็จะโรยแล้วนะเพื่อน FC โอ้ไม่รู้จะพาชมที่ไหนเนาะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศดอกไม้ใบหญ้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ FC แล้วก็ยังอยู่ที่ว่าการอำเภอภูสิงห์นะคะเพื่อนๆ ก็มาโหลดงาน แล้วก็เดินอ้อมไปข้างหลังนะคะ ทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็เดินมาฝั่งข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวจะโทรให้ลูกมารับกลับแล้วนะคะ FC นี่นะคะ เราเห็นไม้แปลกๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ขอเจ้านายถ่ายดีกว่านะคะ นี่ ดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอนุญาตเจ้านายถ่ายดีกว่า ต้นอะไรคะเนี่ย นี่ไม้แปลกๆนะคะเพื่อน โอ้ขออนุญาตถ่ายในเด้อหัวหน้าเด้อค่ะ ต้นนี้อย่างน้อค่ะนี่เนาะ ไม่รู้นะคะเพื่อน นี่ สวยค่ะดอกยอด แตกยอดเป็น ช่อๆออกมานะคะ ก็สวยงาม ค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ FC เราก็พาชมบรรยากาศ จุดชมวิวอำเภอภูสิงห์มานะคะ ก็ ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้โชคดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ